สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวปีมะโรงในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆ วิทยาทาน ไปเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตนะคะ การทำนายก็เป็นเกี่ยวกับความรักโดยทั่วไป สามารถดูได้ทั้งคนโสดคนมีคู่มีครอบครัว แล้วก็สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ทั้งคุณและก็คนรักนะคะ ก็ขอให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นอย่าได้คิดมากนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เริ่มจากสิ่งที่ผ่านมาในอดีตของคุณ ความรักของคุณถึงแม้ว่าดูนิ่งๆ แต่คุณและคนรักต่างคนก็ต่างมีจิตใจที่ห่วงใยห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มีความหนักแน่นมั่นคง ยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวกับความรัก แล้วก็มีจิตใจที่โหยหาคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ได้กงล้อแล้วก็หกเหรียญขึ้นคู่กันนะคะ หมายถึงความห่วงใย ความเอื้ออาทร แล้วก็ความโหยหา มีความคิดถึง มีความรู้สึกที่ดีๆให้กันนะคะ และความรักของคุณเหมือนคุณและคนรักก็พยายามที่จะปรับความสมดุลให้ balance กันในทุกเรื่องราวนะคะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุข ก็พยายามที่จะพูดจะคุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกัน สำหรับสิ่งที่ผ่านมาไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีบ้างก็เป็นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น และอย่างหนึ่งต่างคนต่างก็ มีจิตใจที่นิ่ง แล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะ พยายามที่เห็นอกเห็นใจแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะสำหรับสิ่งที่ผ่านมา แต่อันนี้เรามาดูเหตุการณ์ณปัจจุบันซิว่าจะเป็นเช่นไรอาจจะสลับกันได้ทั้งคุณและก็คนรักนะคะ พลังงานความรักของคุณนะคะ คุณได้เจ็ดถ้วย คุณค่อนข้างมีเสน่ห์เนื้อหอม มีคนมาลุมต่อมามีคนมาลุมตอมลุมชอบ คล้ายๆว่ามีคนมาชื่นชอบในตัวคุณนะ เป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยแหละ มีคนให้ความสนใจหรือไม่ก็พบเจอเจอคนมากมายมากหน้าหลายตา แต่คุณก็เหมือนกับว่าคุณมีรักเดียวใจเดียว ไม่สนใจใครทั้งนั้น และอีกอย่างคุณก็มองคนเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ความว่างเปล่า คุณก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ปิดหูปิดตา และอีกอย่างจิตใจของคุณก็มุ่งมั่นกับคนที่คุณรัก แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าคุณมี มีความรักที่ดี มีเสน่ห์ แต่คุณก็พยายามที่จะไม่รับรู้ณตรงนั้น คุณยังมุ่งมั่นเกี่ยวกับคนรักหรือไม่ก็ครอบครัวของคุณนะคะคุณมีรักเดียวใจเดียวแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวเหมือนกับว่าปลาได้น้ำนะคะ ลักษณะภาพไพ่เป็นหนึ่งถ้วยเกี่ยวกับความรักล้วนๆแล้วก็มุ่งมั่นแต่เฉพาะคนที่คุณรักหรือไม่ก็คนภายในครอบครัวเท่านั้นนะคะคุณต้องการ สร้างรากฐานเกี่ยวกับความรักให้มั่นคงนะคะและอีกอย่างก็อย่างที่บอกนะคะคุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองให้เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีความรักนั้นพยายามเห็นอกเห็นใจแล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่บวกนะคะ และสุดท้ายเหมือนกับว่าความรักของคุณก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จสมหวังนะคะลักษณะภาพไพ่คุณได้ช่อมะกอกเหมือนกับว่าคุณมีชัยชนะเกี่ยวกับความรักแล้วก็มีความรักที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้ว่าในบางครั้งจิตใจของคุณอาจจะ อ่อนระโหยโรยแรงหรือเหมือนคนมีความทุกข์สิ้นหวังผิดหวังบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับว่าในบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจกับคนรักหรือห่างเหินกันไป ภายในใจของคุณนั้นก็เลยมีความเศร้าสร้อยแต่คุณก็เหมือนกับว่า ทำตัวเองให้มีความหวังแล้วก็มีพลังบวกอยู่ตลอดเวลานะคะ คิดในด้านดีแล้วก็มีความคิดความรู้สึกกับคนที่คุณรักอย่างจริงใจนะคะแต่อันนี้เรามาดูภาพไพ่พลังงานความรักของคนรักคุณล่ะเป็นเช่นไร ในช่วงนี้เหมือนกับเขามีความโดดเดี่ยวแล้วก็ถูกเทถูกทอดทิ้ง ไม่คุณก็คนรักนะคะมีอะไรที่ผิดใจกันแล้วก็มีอะไรที่ ไม่ค่อยจริงใจหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่โกหกหลอกลวง มีอะไรที่ปิดบังกันอยู่นะคะมีโอกาสที่ถูกจับได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าลักษณะภาพไพ่ผู้ชายคนนี้เหมือนกับไปลักดาบทำอะไรลับๆล่อๆมีอะไรที่ปิดบังอยู่นะคะมีโอกาสถูกจับได้นะเพราะว่าในภาพไพ่ ตรงเท้าเขามีเป็นเชือกนะคะเชือกนี่เป็นบ่วงอาจจะกระตุก อาจจะกระตุกแล้วอาจจะถูกจับได้ คล้ายๆว่า เขาอาจจะมีอะไรที่ปิดบังหรือมีอะไรลับลมคมในอยู่ณปัจจุบันนี้ยังไม่ได้บอกคุณทั้งหมดนะคะแต่ขอให้มีความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันแล้วก็มีอะไรที่เปิดเผยให้ได้ให้รับรู้ซึ่งกันและกันจะดีกว่านะคะขอให้แสดงความบริสุทธิ์ใจที่มีมอบให้กับคนที่คุณรักจะดีกว่านะคะเพราะว่าภาพไพ่ใบนี้ บ่งบอกว่ามีอะไรที่ยังปิดบังอยู่ แต่มองแล้วเขาก็ยังมีความหนักแน่นมั่นคงให้กับคุณอยู่นะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าเขามีความหวังแล้วก็รอคอยเกี่ยวกับความรักแล้วก็มีโอกาส แล้วก็มอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ และเขาก็มองเห็นคุณว่าเป็นคนที่ใช่ แล้วก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะคะ อันนี้เราไปดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของ คุณแล้วก็คนรักล่ะเป็นเช่นไรเราก็มาพูดประเด็นของคนที่เป็นคนโสดก่อนคนโสดที่ยังไม่ได้เจอใครนะคะมีโอกาสมีโอกาสได้พบเจอลักษณะคนธาตุลมและก็ธาตุน้ำธาตุลมก็เมถุนตุลกุมธาตุน้ำก็มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นคนที่ดีในระดับหนึ่งนะคะที่เข้ามาในชีวิตของคุณแต่คล้ายๆว่าคุณก็ ในบางครั้งก็ยังไม่เปิดใจทั้งหมดอาจจะมีความทุกข์ความผิดหวังมาก่อนนะคะเพราะว่ามี ห้าเหรียญแล้วก็ แปดถ้วยคล้ายๆคุณเพิ่งจะผิดหวังจากอดีตมาหรือไม่ก็ เพิ่งทำใจได้นะคะก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจมากนักแต่เพียงแค่ว่า ให้ให้โอกาสแล้วก็ให้ความหวังกับคนที่เขาเข้ามาในชีวิตเพื่อเปิดโอกาสให้กับเขานะคะแต่ก็ ในช่วงนี้คุณก็ทำใจได้แล้วแล้วก็ เป็นคนที่เข้มแข็งพอสมควรแล้วก็มีสติแล้วก็สามารถแยกแยะได้ว่า ใครดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะสำหรับคนโสดยังไงก็ลองเปิดใจดูนะคะ ส่วนคนที่คบหาดูใจหรือเป็นคู่เป็นครอบครัวแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ยังมีความหนักแน่นมั่นคงแล้วก็มีสติ มีจิตใจที่ดีต่อกันนะคะ ในบางครั้งอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันหรือมีอะไรที่ยังปิดบังกันอยู่ทำให้อีกฝ่ายนั้นมีความผิดหวังแล้วก็เสียใจ แล้วก็คล้ายๆคนหมดหวังหมดกำลังใจนะคะน้อยอกน้อยใจเดินออกมาแต่สุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะกลับมาเป็นหนึ่งเดียวได้เพราะว่าคุณได้หนึ่งเหรียญคือความหนักแน่นได้ถึงสองใบเลยนะคะแล้วก็พลังงานความรักของคุณก็ได้หนึ่งถ้วยด้วยเช่นเดียวกันความรักนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วก็ไพ่ใบสรุปของคุณถึงแม้ว่าจะมีความเครียดความทุกข์หรือความอึดอัดใจในบางประการ ความเบื่อหน่ายหรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้อย่างใจแต่สุดท้ายแล้วบทสรุปคือคุณและคนรักมีโอกาสที่จะตกลงปรงใจแต่งงานมั่นหมายตกลงสู่ขอหรือ พูดคุยกันเจรจาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่เป็นอย่างดีนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าภาพไพ่จะติดสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือยังไม่ได้พูดได้คุยกันอย่างเป็นทางการมีโอกาสพูดคุยปรับความเข้าใจแล้วก็ตกลงกันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ เพื่อความมั่นคงในอนาคตวันข้างหน้านะคะ แล้วก็ภาพไพ่ออราเคิลของคุณ forgiveness นั่นก็หมายความว่าคุณสามารถที่จะอโหสิกรรมให้กับตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะให้อภัยกับคนอื่น หรือคนที่คุณรักได้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะถูก ไม่ว่าจะผิด คุณก็รู้จัก ที่คิดถึงใจเขาใจเรา คือสิ่งใด ก็ตามที่คุณสามารถให้อภัยได้ คุณยินดีอย่างแน่นอนเพื่อคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็ภาพไพ่ใบนี้สำหรับคนโสดโชคดีมากๆ ยังไงก็ได้พบเจอคนที่ใช่ถูกใจเข้ามาแน่นอน เพราะว่ามี อัศวินถือดอกไม้ จูงม้ามานะคะ มามอบความรักให้คุณถึงที่เลยไม่ต้องกลัวนะคะ ความรัก เมื่อถึงเวลาแล้วรับรองได้ เจอคนที่ใช่ถูกใจแล้วก็เป็นคนที่ดีที่สุด ในชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้นะคะ ขอให้คุณรักษาความรักที่ดีเอาไว้ให้นานๆนะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็สุดท้ายนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือการกระทำและการตัดสินใจระหว่างคุณแล้วก็คนรักเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดี แล้วก็สมหวังเกี่ยวกับความรักนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ